สุดยอดยอดวิวใน YouTube คลิปช็อตค่ะ 33 นาทีที่แล้ว 2505 โอ้โห สุดยอดอีหลีว่ะ โอ้ย คลิปเรียวก็บ่เป็นจั่งซี้แน่ 2505 แล้วมา 2607 โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ย 2653 จะ 3,000 แล้วพี่น้อง แจ๋วนะวะ ลากเลย ลากเลย บุญมีชอบหอย 2653 โอ้ย 27 แล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ใจสั่น ใจสั่น 2712 แล้วค่ะ โอ้ 2767 2767 แล้วพี่น้อง อัปเดตยอดคนดูแบบเรียวๆ เลยค่ะ 2767 2821 2821 แล้ว โอ้ย 2873 2873 แล้วค่ะเพื่อนๆ 2873 แล้ว โอ้ 29 โอ้ พี่น้อง ข้อยใจสั่น 35 นาทีหนึ่ง 2,900 เนาะ สุดยอดอีหลี โอ้ 2937 โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย สุดยอดจ้า 2937 นะคะ 2970 ค่ะเพื่อนๆ อีกแค่ 30 คนจะถึง 3,000 ค่ะ ภายในครึ่งชั่วโมง โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ช่วยมาดันคลิปมากเลย โอ้ 3,000 แล้ว สุดยอด สุดยอด โอ้ สุดยอด กราฟพุ่งดิ่งเลย โอ้ย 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 ใจสั่นใจเต้น ขึ้นคักแล้ววะ โอ้ คนเข้าเบิ่งหลายเนาะช่วงเนี้ย เอาอีก อัปเดตอีกจักเทื่อหนึ่งเบิ่ง โอ้โห พอแล้วครับท่าน